เฮ้ยชั้นหนึ่งเซฟเห็นปะมาในกลางทันปะวะ ไม่น่าทัน
แต่ผมทันว่ะ
เดี๋ยวมันมารวบ
นะเลยพี่ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ เป็นน้องกูจะแตกเหมือนกันเขาทุกเม็ดเหมือนกัน
มาเขาทุกเม็ดเซฟ อย่ามานะ ตัวเหลืองก็ได้ตัวเหลืองไอ้ตัวเอาตัวไหนตัวไหนเอาเลยเอาเลย
ตัวขาวเนี่ย
เที่ยวดีเจนุ้ยดีเจนุ้ยดีเจนุ้ย ดีเจนุ้ยแตกเซฟ
สีหลังสีหลัง
สีหลังเอ้าสวยดิสีหลังไอไปไปวัดข้างหน้าเลยสองคนอ่ะไปนั่นเห็นป่ะที่ยิงอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไอ้ยืนอย่าเพิ่ง หนึ่ง
ไหนวะ
เอาเอาตัวมาห้องห้องห้องนี้เลยห้องสี่เนี่ยหนึ่งสองสามเอาเข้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 า วัดไปวัดไปวัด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 ดิ ตัวไม่แตก
ไม่รู้เพื่อน
มันยิงผมพี่ยัดมันอยู่สี่กับห้า
มาจากไหนไม่รู้
แม่มึง
มาจากไหนไม่รู้
เพื่อน
โอ้โหกูเจอเหี้ยบา
เซฟแตก
แตกแตกแตก
เซฟมันเก็บของ
ห้าเลยเหี้ย
เซฟมันจะลงเซฟเห็นปะตัวดำ
ผมได้หัวตัว
เซฟตัวดำจะลงเห็นปะแตกเก็บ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 เลยนะ
พี่ป่ะมาเดี๋ยวป่ะ
ไหวไหวได้นะ
ยากอยู่นะเอ้ยกูโดนโดด
มาแล้วพี่มา
ได้เลยโดดได้โดดได้
ชั้นห้า
เอาผมวัดผมวัดอาร์ติมิทุกเม็ดเลย
อัพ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 
ฮะ แรงผมแตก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 
สวย โคตรตาย
ตายยังไงก็ไม่มีใครคืนมัน ดูดิมันไปอยู่ในห้องคนเดียว
ไอ้ชิ้นนี้ถึงมาอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตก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 
เอาไอ้เหี้ยฟิววิ่งไปหาเขา
อยากทำเลเซอร์
ก็มาดิ
ไอ้ฟิวเข้าไปแล้วไอ้ฟิวเข้าไปแล้ว
รอทำมันไอ้นี่ก็ได้ วันนึง เข้ามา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 แล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วปิดห้องได้ปิดห้องปิดห้องปิดห้องแตกแตกแตก
ตายตาย
สามทำแตกสามทำแตก
ไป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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โมซินโดดโมซินเดี๋ยวหลังเอาปะโมซินเจ็บโมซินเจ็บโมซินเจ็บ
แม่งปิด
เฮ้ยอยู่สามคนนะอยู่สามคนนะโมซินเจ็บทุบไปเลยทุบไปเลยฉันโซ่แตกโมซินแตกโมซินแตกพี่เก็บเก็บเก็บฉันฉันเล็กฉันเล็กฉันเล็ก
ได้ได้ได้
สวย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 
ถึงเปิดเหมือนจะรู้เรื่องไง
มันเซ็ตเท่าไหร่อ่ะ อ้าวมันอยู่ไหน
ผมทุบไปเลย ทุบไปเลยปิดห้องปิดห้องแล้ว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 แตกอีกตัวนึงอีกตัวนึงปิดไว้
มันไม่ปิดเหรอ